ในภาษาไทยมีหลายคำเลยนะคะ ที่เอามาจากภาษาจีนแต้จิ๋วและคนไทยก็ใช้กันเป็นปกติเลยค่ะ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าใน อี พี สอง จะมีคำว่าอะไรบ้างคำแรกค่ะ หัวผักกาดหรือว่าหัวไชเท้านะคะ ในภาษาจีนแต้จิ๋วค่ะ ออกเสียงว่าไช่เท้า และในภาษาจีนกลางค่ะ ออกเสียงว่าหลัวบัว คำถัดไปค่ะ ผักขึ้นช่ายค่ะ บางคนนะคะก็เรียกว่าเข่งฉ่าย บางคนค่ะก็เรียกว่าขึงฉ่าย ในภาษาจีนกลางค่ะ ออกเสียงว่าฉินช่าย คำว่ามีดปังตอนะคะ ในภาษาจีนแต้จิ๋วค่ะ ออกเสียงเหมือนภาษาไทยเลยค่ะ นั่นก็คือปังตอนะคะ และในภาษาจีนกลางค่ะ ออกเสียงว่าไช่เตา คำถัดไปค่ะ คำว่าอั่งเปานะคะ ในภาษาจีนแต้จิ๋วค่ะ ออกเสียงว่าอั่งเปา และในภาษาจีนกลางค่ะ ออกเสียงว่าหงเปา คำว่าตู้ค่ะ ในภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะ ออกเสียงว่าตู และในภาษาจีนกลางค่ะ ออกเสียงว่าฉู
คำต่อไปคำว่าเก้าอี้ มาจากภาษาแต้จิ๋วออกเสียงว่าเกาอี้ จีนกลางคือคำว่าอีจื้อ เก๊ะ เก๊ะใส่ของอะครับ คนแต้จิ๋วบางคนก็ออกเสียงว่าเกะ บางคนออกเสียงว่าแกะ จีนกลางใช้คำว่าเก๋อ ยี่ห้อ มาจากภาษาแต้จิ๋วออกเสียงว่ายี่ห้อ จีนกลางใช้คำว่าจื่อห่อ พ่อค้าคนกลางพ่อค้ายี่ปัว มาจากภาษาแต้จิ๋วยี่ปัว ภาษาจีนกลางใช้คำว่า二盘商ชีช้ำ น่าเศร้าน่าอานาถเหลือเกินชีช้ำ มาจากภาษาแต้จิ๋วออกเสียงว่าชีช่ำ จีนกลางใช้คำว่าชีฉาน ไม่เห็นมีอะไรเลย บ่มีไก่ มาจากภาษาแต้จิ๋วออกเสียงชัดๆคือบ่มิไก่ จีนกลางใช้คำว่า没什么ถ้าหากว่าชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดบวก follow พวกเราด้วยนะครับ